New Mitsubishi Pajero Sport ความสำเร็จที่เป็นคุณ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.
สวัสดียามเช้าในวันที่อากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ Showroom Streamline Thailand ค่ะ วันนี้จะพามาตามพี่ช่างไปติดชุดลากรถ Mitsubishi Pajero Sport นะคะ รุ่นนี้ค่อนข้างติดตั้งง่ายเลยค่ะ ไม่ต้องถอดกันชนท้าย สามารถสวมเข้ากับแชสซีรถได้เลยค่ะ มีขันน็อตถอดท่อไอเสียสองตัวนะคะ แล้วก็สวมเข้าไปได้เลยค่ะ ชุดลากของเราติดอันดับได้รับการยอมรับมาตรฐานจากยุโรปค่ะ ออกแบบตรงรุ่นมากกว่า สามร้อย รุ่น และนำเข้าจากยุโรปตรงรุ่นกว่า หนึ่งพัน รุ่นค่ะ ลูกค้าสามารถสอบถามและส่งรูปมาให้เราประเมินรุ่นรถของท่านได้ ที่ช่องทาง Line ไอ ดี at streamline เลยค่ะ เดี๋ยวจะแปะไว้ท้ายคลิปนะคะ หรือทักมาได้ที่เพจ Facebook Streamline Towbar ค่ะ ขั้นตอนการติดตั้งจากพี่ช่างมืออาชีพก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ คันนี้ติดตั้งง่ายมากเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเองค่ะ การติดตั้งจำเป็นต้องขันน็อตด้วยมือ ย้ำตอนสุดท้ายอีกรอบนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าชุดลากอ่ะจะติดแน่นและไม่มีเสียงกระทบกับแชสซีค่ะ จากนั้นเราก็จะมาใส่เพจรับตัวหัวปลั๊ก เซเว่น Way นะคะ เคสนี้ลูกค้าไม่ได้รับระบบไฟค่ะ ทางเราเลยติดเพจทิ้งไว้ให้เผื่อในอนาคตลูกค้าไปติดตั้งใส่ระบบไฟได้เลยนะคะ กระบอก receiver ขนาด สอง นิ้วคูณสอง นิ้วค่ะ ถ้าไม่ได้ใช้งานหัวบอลสามารถถอดออกและและใส่เป็นยางอุดไปได้เลยนะคะ หัวบอลขนาด ห้าสิบ มิลลิเมตรค่ะ รับน้ำหนักการลากจูงได้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ อันนี้จะเป็นกล่องเก็บสัมภาระของ Thule นะคะ รุ่น Arcosbox ค่ะ อันนี้เป็นไซส์ L นะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้ถึง สี่ร้อย ลิตรเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่ at line streamline นะคะ มี at sign ข้างหน้าสแกนทางด้านหลังนี้ได้เลยค่ะ แล้วมากันเยอะๆนะ บ๊ายบาย